สวัสดีครับ วันนี้พบกับฟุตบอลโดนใจ เราจะมาอัปเดตข่าวสารพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดเมนิโก เทเดสโก ปฏิเสธที่คอมเมนต์เกี่ยวกับโอกาสในการดึงตัวติโม เวร์เนอร์ของเชลซีกลับมาอาร์เบไลป์ซิกอีกครั้ง โดเมนิโก เทเดสโก ปฏิเสธที่จะพูดถึงโอกาสการดึงตัวติโม เวร์เนอร์จากเชลซีกลับมาอาร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้ เวนเนอร์ตกเป็นข่าวว่าจะโดนเชลซีปล่อยตัวออกไป และไลป์ซิกก็เป็นหนึ่งสโมสรที่พร้อมรับตัวกลับมา ติโม เวนเนอร์ไม่ใช่นักเตะของผม ไม่ใช่นักเตะของเรา เขาเป็นนักเตะของเชลซี เทเดสโกกล่าว ฉะนั้น ผมก็มีความเห็นที่ชัดเจนในเรื่องนี้อยู่แล้ว คือจะไม่แสดงความเห็น ไม่วางตำแหน่งตัวเองกับนักเตะที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของเรา และไม่ได้อยู่ภายใต้สัญญากับสโมสรของเรา ในความเห็นของผม มันเป็นเรื่องของความเคารพ นั่นคือหลักการสำคัญสำหรับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายเพื่อเอาแฟรงกี้ เดยองมาจากบาร์เซโลนา และพร้อมจ่ายหนี้ที่สโมสรติดกับนักเตะไว้ด้วย สปอร์ตสื่อในประเทศสเปนรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายในการล่าตัวแฟรงกี้ เดยองของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เดยองถือเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่การเจรจากับบาร์ซ่าและนักเตะก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลย ล่าสุดแมนยูพร้อมที่จะช่วยจ่ายหนี้ที่เจ้าบุญทุ่มค้างชำระ บวกกับให้ค่าเหนื่อยนักเตะสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์มากที่สุดในทีม ขณะเดียวกันยังมีเชลซีที่สนใจนักเตะและพร้อมยื่นเซซ่า อัสปิลิกุยต้ากับมาร์กอส อลอนโซไปแลก ปีเตอร์ สไมเคิลมองว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้คงไม่ได้มีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเหมือนหลายปีที่ผ่านมา ปีเตอร์ สไมเคิลเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลคงไม่ใช่ม้าสองตัวในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในช่วง ห้า ปีหลังแมนซิตี้คว้าแชมป์ลีกไปครองถึง สี่ ครั้ง และอีกครั้งตกเป็นของลิเวอร์พูล สำหรับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่การหว่านเมล็ดพันธุ์เพื่อสร้างทีม สำหรับทั้งสองทีมมันจะเป็นฤดูกาลที่แตกต่างอย่างมาก สไมเคิลกล่าวกับ เดอะไทม์ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในแง่ของสไตล์การเล่น โดยเฉพาะซิตี้ที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาการ เซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ และปล่อยราฮิม สเตอร์ลิงและ กาเบรียล เจซุสออกไป นั่นคือการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะใช้ระบบกองหน้าหมายเลขเก้า ซึ่งเราไม่เคยเห็นในทีมของเป๊ปมาก่อน มันจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องใช้เวลาแค่ไหน ฮาแลนด์จะทำได้ดีที่พรีเมียร์ลีกแบบในเยอรมันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เขาจะทำ ยี่สิบห้า ประตู ใช่ ถ้าทีมช่วยเหลือเขา แต่ซิตี้ไม่ชินกับการเล่นแบบนั้น ส่วนลิเวอร์พูล นั้นก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน พวกเขาเซ็นสัญญากับดาร์วิน นูเญซ แต่ก็เสียซาดิโอ มาเน่ไป นูเญซจะดีเท่ากับมาเน่หรือเปล่า ผมสงสัยเรื่องนี้ การแข่งขันจะมาจากเชลซีและสเปอร์ที่มีการเสริมทัพได้ดี อันโตนิโอ คอนเต้ เป็นผู้จัดการทีมที่ฉลาดมากกับการดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะ ผมยังมองไปถึงอาร์เซนอล และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมใช้เวลาพอสมควรในการคิดถึงเรื่องท็อปโฟร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ปรีซีซั่นมีแนวโน้มที่ดี แต่ในความเป็นจริงคือยังต้องการกระบวนการกับการเปลี่ยนแปลงที่ยาวนาน สโมสรต้องหนุนหลังเอริก เทน ฮาก ในการเซ็นสัญญากับนักเตะที่เขาต้องการ ซึ่งมันจะทำให้ซีซั่นแรกของเขาทำผลงานได้ดีด้วย ชไมเคิลกล่าว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เตรียมปล่อยอีธาน เลดไปเก็บประสบการณ์กับวัตฟอร์ดในแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัว แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ตกลงปล่อยอีธาน เลดให้วัตฟอร์ดยืมไปใช้งาน โดยที่ผ่านมาเลดโดนส่งไปให้สวอนซีซิตี้และบอร์นมัธยืมตัว และล่าสุดก็ได้ไปลุยปรีซีซั่นกับสโมสรด้วย อย่างไรก็ตาม ตัวทีมต้องการให้เขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เลยตอบตกลงที่จะให้วัตฟอร์ดยืมไปใช้งาน สำหรับเลดฤดูกาลที่ผ่านมากับสวอนซี เจ้าตัวได้ลงสนามไป ยี่สิบเจ็ด นัด ทำไป สี่ แอสซิสต์ เบรนท์ฟอร์ดเตรียมคว้าตัวมิคเคิล ดัมการ์ดของซามพ์โดเรียมาเสริมแดนกลางในการลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ จานลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวอิตาเลียนรายงานว่า เบรนท์ฟอร์ดเตรียมดึงตัวมิคเคิล ดัมการ์ดของซามพ์โดเรียมาร่วมทีม สำหรับเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งเสียคริสเตียน อิริกเซ่นไป ทำให้พวกเขาต้องมาหาตัวแทนมาเสริมในแดนกลาง ล่าสุดเป็นดัมการ์ดของซามพ์โดเรียที่ตกเป็นเป้าหมายของพวกเขา และมีการยื่นข้อเสนอจำนวน สิบเอ็ด ล้านยูโร บวกโบนัสอีก เจ็ด ล้านยูโร ให้พิจารณาแล้ว โทนี่ คาสคาริโน อดีตกองหน้าแอสตันวิลล่าและเชลซี แนะนำแจ็ค กรีลิช กองกลางแมนเชสเตอร์ ซิตี้ต้องโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับทีมให้ได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมได้ ที่ผ่านมากรีลิชถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง หลังยิงได้เพียง สาม ประตูกับ สาม แอสซิสต์ จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดในลีกอังกฤษฤดูกาลก่อน โดยที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะออกมาปกป้องฟอร์มของนักเตะตลอด เมื่อจบฤดูกาลถ้าเขาไม่สามารถเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง สิ่งที่เรารู้ว่าเขาสามารถทำได้ และทำไมพวกเขาถึงยอมจ่าย หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ เขาอาจจะโดนปล่อยยืมตัวหรืออาจกลับไปอยู่กับวิลล่าก็ได้ ฟอร์มการเล่นของเขาไม่สม่ำเสมอกับแมนซิตี้ คาสคาริโนกล่าว ผมไม่ได้พูดถึงฟอร์มที่พอได้ หก จาก สิบ เขาต้องเล่นได้ แปด หรือ เก้า เขามีคุณภาพอย่างสูง แจ็คจะเจอปัญหา คุณไม่สามารถเป็นผู้เล่นค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และเล่นธรรมดาได้ มาตรฐานของคุณสูงกว่านั้น มาตรฐานของซิตี้ก็เหมือนกัน เขาเล่นด้วยฟอร์ม หก จาก สิบ บ่อยเกินไป มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังโดนวิจารณ์ฟอร์มอย่างหนักเมื่อซีซั่นที่แล้ว เพราะยิงได้เพียง ห้า ประตูเท่านั้นจาก สามสิบเอ็ด นัดที่ลง สำหรับผม ส่วนตัวแล้วมันประเมินค่าไม่ได้เลยกับซีซั่นที่ผมมี บางครั้งผมไม่ได้จดจ่อกับมันมากนัก เพราะปกติแล้วเราจะเล่นเกมในฤดูกาลร้อน ดังนั้นในฤดูกาลต่อมาจึงค่อยๆเข้าสู่ฤดูกาลอย่างแท้จริง แต่ในปีที่นี้ผมมีช่วงเวลาเบรก ผมได้พัก ฟื้นฟูจิตใจและร่างกาย จากนั้นก็ปรีซีซั่นที่เหมาะสม ผมรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆ ผมดีใจที่ได้ทำแบบนั้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณทำงานไม่ดีอย่างที่ควรเป็น ก็จะโดนวิจารณ์ มันเป็นส่วนหนึ่งของเกม ผมบอกเสมอว่าผมคือนักวิจารณ์ที่รุนแรงที่สุดของตัวเอง เมื่อรู้ว่าผมไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ดีที่สุด และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องปรับปรุง แน่นอนว่าฤดูกาลที่แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องไตร่ตรอง ผมมีช่วงพักร้อนและปรีซีซั่นที่ยาวนาน ผมรู้สึกว่าผมพร้อมมากสำหรับฤดูกาลนี้ แรชฟอร์ดกล่าว ลีดส์ยูไนเต็ดเตรียมยกเลิกสัญญา กิโก้ กาซิยา ประตูตัวสำรองของทีม เพื่อเปิดทางให้นักเตะหาสโมสรใหม่ได้ง่ายขึ้น เดลี่เมล สื่อในประเทศอังกฤษรายงานว่า ลีดส์ยูไนเต็ดเตรียมยกเลิกสัญญาให้กับกิโก้ กาซิยา เพื่อให้นักเตะย้ายทีมสำหรับกาซิยาย้ายมาอยู่กับลีดส์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และเป็นคนสำคัญในการช่วยทีมเลื่อนชั้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากขึ้นมาลีกสูงสุดทีมก็ได้คว้าตัว อิลลอง มาซิเย่ มาร่วมทีม และเบียดเขาเป็นตัวสำรอง โดยฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวโดนส่งไปให้ออนเช่ยืม แต่ก็เป็นแค่มือสอง และต้องกลับมาสโมสรหลังเหลือสัญญาอีกปี ออฟฟิเชียล บอร์นมัธประกาศยืนยันการเซ็นสัญญามาคัส ทาวเนียร์มาจากมิดเดิลสโบรห์เสริมแดนกลาง บอร์นนัท บอร์นมัธทีมน้องใหม่หน้าเดิมของพรีเมียร์ลีกจัดการเปิดตัวมาคัส ทาวเนียร์กองกลางของมิดเดิลสโบรห์มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทาวเนียร์เป็นเซ็นสัญญากับเดอะซีรีส์เป็นเวลา ห้า ปี จนถึง สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีรายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ โดยทาวเนียร์ถือเป็นนักเตะรายที่สามที่บอร์นมัธเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ต่อจากไรอัน ฟาเดริก จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด และโจ ร็อดเวดจากแบล็คเบิร์น สำหรับทาวเนียร์เป็นเด็กปั้นในอะคาเดมี่ของมิดเดิลโบรห์ ได้ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ใน สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัดรวมทุกรายการ โรดรี้ยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลาดไม่ได้แม้แต่น้อยในการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ โรดรี้กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมจะพลาดไม่ได้เลยถ้าหากต้องการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เพราะคู่แข่งต้องการคว้าแชมป์อย่างมากและมีมาตรฐานที่น่าเหลือเชื่อ ทั้งนี้เรือใบสีฟ้าเพิ่งพ่ายหงส์แดงมา หนึ่งต่อสาม ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นี้ไปครอง ซึ่งเป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์อีกด้วย คุณภาพและมาตรฐานของทั้งสองทีมนั้นน่าเหลือเชื่อมากๆ คุณไม่สามารถทำผิดพลาดได้แม้แต่ครั้งเดียว เมื่อคุณต้องต่อสู้แย่งแชมป์กับพวกเขาในฤดูกาลหน้าอย่างเหมือนเดิม ผมแน่ใจแบบนั้น พวกเขามีความต้องการเป็นอย่างมาก พวกเขาคือทีมระดับท็อปและมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมทุกตำแหน่งเหมือนกับเรา มันเข้มข้นมาก ไม่ว่าจะแข่งที่เอติฮัด แอนฟิลด์ เวมบลีย์ หรือที่ไหนๆ ระดับมันสูงมากเลย โรดรี้กล่าว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับ Football-โดนใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ